จ้า สวัสดีจ้า พบกับคนไกลบ้านในต่างแดนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บสตออีกแล้ว เช้ากับการทำงานของเรา ตอนนี้อากาศเริ่ม เริ่มร้อนแล้วนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ได้เปิดผ้าในเฮาส์ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าอยู่ เดี๋ยวเรามาเก็บสตอก่อนเนาะ วันนี้สตอแดงเลย แดดมันแรง โอ้ อันนี้เพิ่งเก็บ พอแดดมันแรงสตอก็แดงมากเลย
แดดมันแดงสตอก็แดงไว
อืม
ตามแดด
เดี๋ยวเราไปเก็บกันเนาะ ไปค่ะ มาจ้า เรามาเก็บสตอกันเลย อืม เช้านี้ กับสตอแดงๆ รถเข็นประจำตำแหน่งเรา นี่นะจ๊ะ งามีแต่แดงๆ เก็บไปก็เด็ดก้านมันออกไปด้วยจ้ะ เก็บไปอย่างนี้ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปทั้งวัน บางวันก็เก็บทั้งวัน บางวันก็เก็บครึ่งวันเหมือนเดิม แล้วแต่สตอว่ามันเยอะหรือมันน้อย บางทีก็เก็บครึ่งวัน เก็บเสร็จแล้วก็ไปแพ็ค ตอนนี้โรคมันระบาดเนาะ ก็ออกไปไหนไม่ค่อยได้ก็ดีเหมือนกัน ประหยัดเงินด้วย แต่ว่าก็ไม่ดีตรงที่ว่ามีโรคนี่แหละ ทำงานวนไปจ้า ตอนนี้ลูกมันไม่ค่อยใหญ่แล้ว เพราะว่า มัน ใกล้จะหมดเนาะ มันไม่เหมือนตอนเริ่มเริ่มมีแต่ลูกใหญ่ๆ อันนี้ลูกมันก็จะแบบ รองลงมาแล้ว มันใกล้จะหมดแล้วมันก็เลยเหลือลูกเล็ก เก็บมาหลายรุ่นแล้วจ้ะ สตอนี้เราเก็บกันทุกวันนะคะ ก็คือวันนี้เก็บเฮานี้ พรุ่งนี้เก็บเฮานู้น ก็เก็บเวียนกันไปอย่างนี้ทุกวัน ช่วงนี้ก็สตอก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ กินจนเบื่อแล้วจ้า ก็ พาเพื่อนๆใหม่ที่ยังไม่เคยดูเนาะ วิธีเก็บสตอหรือ เอ่อว่าเก็บยังไงอะไรอย่างงี้ ก็เลยพาเพื่อนใหม่ได้มาแวะชม การเก็บสตอกันเนาะ ลูกแดงๆน่ากิน ก็อันนี้ยังไม่ได้เปิดผ้าคลุมนะจ๊ะ ผ้าคลุมกันหนาวเหมือนเดิม เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เปิดแล้ว อ่า ตอนนี้ก็เปิดผ้ารับแสงแล้วนะจ๊ะ มาถ่ายให้ดู นี่ก็ตอนนี้เขาก็เลื่อน เลื่อนเอาผ้าข้างลง ที่กันหนาวไว้เหมือนเดิม ใครที่ยังไม่เคยดูก็มาดูคลิปนี้นะจ๊ะ อันนี้ผ้าข้างบนก็กำลังจะเลื่อนขึ้นไปให้สตอรับแสงแดด ผ้าข้างก็เลื่อนลง ก็เมื่อกี้ถ่ายให้ดูก็มันยังไม่ไม่เห็นแดดเนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มเห็นแดดแล้ว เปิดให้สตอรับแสง อืม ที่เราเก็บ ก็เก็บกันต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้เก็บก็ประมาณ ห้า ห้าโมงเช้าเนาะ ห้าโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงสามสิบนาที แล้วก็เอาไปแพ็ค พักเที่ยงก่อน พักแล้วก็ไปแพ็ค อืม เพื่อน ลูกน่ากินไหม น่ากิน สีสัน หืม สะท้อนแสง <laughs> แบบสะท้อนแสงเลย จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ จ้า สวัสดีจ้า